สิบ วิธีการพัฒนา growth mindset กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ วิธีที่หนึ่งครับ เปิดใจยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง การเปิดใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมเห็นความสำคัญในการที่เราเปิดใจเราลดอีโก้เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เราต้องยอมรับก่อนว่าเรามีจุดอ่อนด้านใดบ้าง และเราจะหาวิธีแก้มันยังไงครับ วิธีที่สองครับ มองว่างานยากและปัญหามันคือโอกาส งานที่ยากงานที่ต้องใช้แรงแรงกายแล้วก็ความคิดหนักๆเนี่ยมักจะดึงศักยภาพของคุณผู้ฟังออกมาเองครับ ดังนั้นครับ ปัญหาและงานยากมันคือยานพาหนะที่จะพาให้คุณผู้ฟังเก่งขึ้นเรื่อยๆ วิธีที่สามครับ ใช้กลยุทธ์การเรียนรู้ที่ถูกจริตกับตัวเราเอง แน่นอนครับ คนเรามีวิธีการเรียนรู้ที่ได้ผลเนี่ยแตกต่างกัน บางคนอาจจะชอบการอ่าน บางคนชอบการฟัง หรือบางคนชอบลงมือทำ คุณผู้ฟังสามารถเลียนแบบวิธีการคนสำเร็จได้ แต่ผลลัพธ์ตอนท้ายแน่นอนครับ มันอาจจะออกมาไม่เหมือนกัน วิธีที่สี่ครับ จำไว้ว่าสมองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ในตลอดชีวิตของสมองของมนุษย์เราจะมีการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมใหม่ๆอยู่เสมอ เราต้องไม่ปิดกั้นศักยภาพการเรียนรู้ของสมองด้วยการไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ หรือไม่ยอมพัฒนาครับ วิธีที่ห้า ให้คุณค่ากับการเรียนรู้มากกว่าคำชม ในระหว่างทางที่คุณผู้ฟังกำลังพัฒนาตัวเองเนี่ย หากเรามัวแต่ให้คุณค่ากับคำชมของคนอื่น ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ได้ออกมาดีจนคนอื่นชื่นชมในบางครั้งครับ ใจเราจะรู้สึกฝ่อและหมดกำลังใจตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา วิธีที่หกครับ สนใจที่กระบวนการระหว่างทางมากกว่าผลลัพธ์ปลายทาง การสนุกกับระหว่างทางของการพัฒนาตัวเอง มันจะช่วยให้คุณผู้ฟังเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ หากเราจดจ่อแต่ปลายทางว่าเมื่อไหร่มันจะถึง เมื่อไหร่เราจะสำเร็จ เราอาจจะหมดสนุกก่อนครับ และท้อถอยเลิกทำไปก่อนในที่สุด วิธีที่เจ็ดครับเน้นไปที่การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพมากกว่าปริมาณ การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะสามารถเร่งรีบกับมันได้ หรือแม้แต่เก็บแต้มให้มันได้มากที่สุดครับ แต่มันคือกระบวนการที่เราต้องเน้นความเข้าใจ ตกผลึก และนำมาลงมือทำทดลองใช้จริงๆ ดังนั้นใจเย็นกับมันครับ การพัฒนาตัวเองมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา วิธีที่แปดครับ เปิดใจรับคำวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนใหญ่ผู้คนรอบตัวมักจะหวังดีและปรารถนาที่จะช่วยชี้จุดที่คุณมองไม่เห็น ขอเพียงอย่าเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยหรือน้อยใจครับ เพราะนั่นมันคือทางที่เราจะพัฒนาขึ้น วิธีที่เก้าครับ ชื่นชมคนที่ความพยายามมากกว่าคุณสมบัติส่วนตัว หรือสิ่งที่เขามีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ข้อนี้จะเป็นการฝึกตัวคุณผู้ฟังเองเพื่อให้ความสำคัญกับการลงมือทำการทำงานหนักความพยายามครับ การกระทำมันจะมากกว่าคุณสมบัติที่ติดตัวมาแน่นอน วิธีที่สิบครับ ปรับทัศนคติต่อคำว่าต้องปรับปรุง เพียงแค่คุณผู้ฟังได้รับ feedback ว่าต้องปรับปรุงบางบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกๆด้านของคุณผู้ฟังจะเลวร้าย หรือว่าเป็นคนไร้ความสามารถไม่ใช่นะครับ และบางทีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกว่าชีวิตเราจะล้มเหลวเลย เพียงแต่เราต้องปรับมุมมองต่อคำว่าต้องปรับปรุงให้เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกๆคนต้องเจอและหยิบสิ่งเหล่านั้นมาเรียนรู้และพัฒนาครับ